3อัปเปอร์คัต4โอ้โหหมัดล้วนๆเลยครับหมัดล้วนๆครับ
ไม่ติดเลยครับ
กรรมการสนองเข้าเบรกครับ1 2 3 4 5ครึ่งโหล7 8 9พอแล้วน้อง1 2โอ้
มีปัญหาที่มือด้วยครับมือขวาครับ
ดูครับ หมัดล้วนๆเลยนะครับ โอ้โหเลือกเป้าเลยครับเลือกเป้าเลยครับไม่ไหวครับ โอ้โรเบิร์ตชนะวันเดียวชนะ2หนเลยครับ ชนะบนตาช่างและก็มาชนะบนเวทีอีกด้วย ช็อตเด็ดเกิดตั้งแต่ยก ที่2นะครับของคู่แรก นี่คือมวยรอบปูนเสือตัวที่19ครับโอ้โห แม่ที่เป็นไก่ถ้าเป็นไก่นี่ไม่เรียกว่า คอห้อยเลยนะครับ รับรางวัลครับ ในฐานะผู้ชนะไปที่ป้ายมอบรางวัลเลยครับ จิวเจิ้งปูเซินจิวหนังครับ
สวัสดีครับโรเบิร์ตครับ
สวัสดีครับ
ไปทำอะไรน็อกครับโรเบิร์ต
ต่อยหมัดน็อกครับ
ต่อยหมัด
ครับ
แล้วก็เข้ารอบ8คนแล้ว
ครับ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างน้อง
ก็รู้สึกดีใจอยู่
ที่เข้ารอบไปแล้วเนี่ยเราดูว่าใครน่ากลัวมากที่สุด
ไม่ครับเดี๋ยวจะเจอดาบดำใหม่อยู่ครับ
อยากเจอ
ครับ
เพราะว่ารอบที่แล้วนี่เราอาจจะติดขัดไปนิดนึง
ครับ ใช่
ใช่ไหม อยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างครับโรเบิร์ตครับ
เป็นกำลังใจด้วยนะครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจเดี๋ยวจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
เป้าหมายคืออยากไปล้างแค้นดาบดำนะ
ครับ
ครับผมฝากสู้ๆครับ
ออกหมายถึงว่าล้มไปก่อนโดนใช่ไหม
จังหวะไหนหนุ่มจังหวะไหน
จังหวะล้มครับ
จังหวะล้ม
โดน
อ๋อล้ม
ไม่ใช่ข้อแขนใช่ไหม
ตรงนี้ตรงข้อ
อ๋อข้อมืออ่ะ
มันล้มมันล้ม
ข้อมือ
อ๋อรู้แล้ว
เป็นเหตุ
ส่งมา
พันแน่นนะ
อ๋อนี่ครับ
นี่ก็โดนก็ ทำให้มีเหตุต่อเนื่องไง
ต่อยบ้างอาจารย์กะว่า ล้มแล้วพลิก มึงยังไม่ได้ต่อยกูเลยนะ ล้มยังไง มันยังไม่ได้ต่อยหมัดขวาเลย เนี่ย
อันนี้เหรอ แกะผ้าก่อนที่ แกะผ้าออกมาไม่เห็นเลย
อุตส่าห์พันข้อเยอะนะ โดนเตะมากกว่าเพราะว่าตรงเนี้ย
ล้ม ถอดถุงมือแล้ว fighter
ที่กระดูกว่า ลมก่อน
คุณหมอดีครับ
ดูสีหน้า
ยังไม่ได้ดู
ยังไม่ดูครับ
แกะ
ไม่แขนมันค้ำไม่เอาแขนค้ำใช่ไหม
แขนค้ำนะ
แขนครับ
น้ำหนักตัวแล้วก็
ทิ้งลงมือเดียว
ค่อนข้างบวมนะ
มันเหมือน
บวมชัดเลย
ไม่ มันเจ็บตั้งแต่ซ้อมเลยใช่ปะ
ไม่มันลงครับมันลงปั๊บมันบิด จังหวะของค้ำลง
มันแกะมันเจ็บ
จังหวะทิ้งหนักลงตัว
อ๋อน้ำหนัก
ตอนต้นยกเลย
ตรงที่ว่าเขากวาดล้มครับยกสองครับ
อ๋อตอนต้นยกสองเนี่ย
เขากวาดล้ม
อ๋อไม่น่าผม
พันก็จะพันได้ แขนใหญ่
เอาผ้าออก
เขาออกไป มันมองไม่เห็น
แกะ